สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ 360 องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ กับมิติใหม่ channel 5 Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อม ในข่าวภาคค่ำททบ5รายงานของผมทุกวันเป็นเสมือนเรียลลิตี้โชว์เรื่องจริงความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสุดขั้วที่กำลังคุกคามชีวิตชาวโลกในทุกๆวันอย่างไร บราซิล เคนยาอ่วม ฝนตกหนักอุทกภัยรุนแรง พบความเชื่อมโยงความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ จับตาผลกระทบจากวิกฤตความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ จะทำให้นานาชาติหายไปจากกีฬาโอลิมปิกถึง 20% ในการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้ มาดูสัญญาณเตือน ไทยก็เจอยุงร้ายบุกจากภาวะโลกร้อนกับนักกีฏวิทยากรมควบคุมโรค ในการจับตาสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกอังคารที่ 7 พฤษภาคม 2567 มีหายนะจากภัยพิบัติทางธรรมชาติที่มีความเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศในช่วงเวลานี้อย่างเห็นได้ชัด เราไปดูที่บราซิลและเคนยานะครับ เมื่อฝนตกหนักน้ำท่วมในบราซิลทำให้มีผู้เสียชีวิตเกือบ 100 รายแล้ว ขณะที่เคนยาก็มีผู้เสียชีวิตจากภัยพิบัตินี้ทะลุเกิน 200 รายแล้วเช่นกัน ทั้งฝนตกหนักและอุทกภัยในอเมริกาใต้และแอฟริกาครั้งนี้เชื่อมโยงกับ climate change หรือการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศจากภาวะโลกร้อนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับสำหรับทำเลที่ตั้งทางภูมิศาสตร์จะเห็นได้ว่าบราซิลกับเคนยานั้นอยู่กันคนละทวีปเลยนะครับบราซิลอยู่ในอเมริกาใต้ส่วนเคนยานั้นอยู่ในแอฟริกาแต่ทั้งสองพื้นที่ก็เจอกับสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานแบบเดียวกันจึงเป็นของจริงที่โลกกำลังเผชิญกับภาวะผลกระทบหนักที่หลากหลายเพราะว่าในโซนบ้านเราทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เจอกับคลื่นความร้อนรุนแรงแบบคนละขั้วแต่ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ ประธานาธิบดีลูอิส อินาซิยู ลูลา ดาซิลวาของบราซิลได้ขอให้สภาคองเกรสยอมรับภาวะภัยพิบัติสาธารณะจากฝนตกหนักที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปอย่างน้อย 85 คนในรัฐทางใต้สุดของประเทศ โดยยังมีผู้สูญหายอีกมากกว่า 130 คน มีผู้ต้องอพยพกว่า 150,000 คน กระทบพื้นที่มากกว่า 2 ใน 3 ของรัฐทำให้มีประชาชนราว 850,000 คนได้รับผลกระทบไปด้วย สถานการณ์ฝนตกหนักน้ำท่วมในบราซิลเกิดต่อเนื่องมาตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วนะครับ โดยที่หลายจุดมีปริมาณน้ำฝนตกนั้นสะสมเกิน 300 มิลลิเมตรที่ตามปกติต้องใช้เวลาตกเป็นเดือน แต่ครั้งนี้ใช้เวลาไม่ถึงสัปดาห์ครับผลกระทบจากเอลนีโญนั้นทำให้น้ำในมหาสมุทรแปซิฟิกอุ่นขึ้นนั้นคือตัวการสำคัญที่ส่งผลให้สภาพอากาศในบราซิลช่วงปลายเมษายนถึงต้นพฤษภาคมมีความผิดปกติเกิดขึ้นครับนอกจากนี้อุณหภูมิน้ำทะเลในมหาสมุทรแอตแลนติกใต้ที่สูงกว่าปกติในบริเวณใกล้ศูนย์สูตรก็มีส่วนไปเพิ่มความชื้นและทำให้มีฝนตกหนักมากขึ้นด้วย ขณะที่เคนยาประธานาธิบดีวิลเลียมรูโตบอกว่าไม่มีส่วนไหนของประเทศเลยนะครับที่รอดพ้นจากหายนะจากฝนตกหนักและน้ำท่วมในขณะที่เช่นกันครับช่วงเวลานี้ยอดเสียชีวิตตอนนี้ไม่ต่ำกว่า210 รายแล้วจึงน่าเศร้าเพราะว่ายังไม่เห็นจุดจบของสถานการณ์อันตรายนี้เลยเนื่องจากว่ายังคาดว่าสถานการณ์ฝนตกหนักน้ำท่วมจะทวีความรุนแรงขึ้นอีกภัยพิบัติที่เคนยาจึงย้ำถึงความเปราะบางต่อการรับมือจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศโดยมีปรากฏการณ์เอลนิโยที่กำลังอ่อนลงร่วมกับปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Indian Ocean Dipole หรือผลกระทบจากสภาพสุดขั้วในมหาสมุทรอินเดียมามีบทบาทสำคัญที่ทำให้เคนยาอ่วมในครั้งนี้ครับในขณะที่เคนยากำลังเจอกับภัยพิบัติฝนตกหนักและน้ำท่วมเคนยาก็ยังเป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับที่ผมจะยกตัวอย่างมาให้ทราบถึงผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่กำลังจะป่วนความเป็นอยู่ของมนุษย์โลกให้แปรเปลี่ยนไปอย่างไม่หวนกลับร่วมกับอีก2ประเทศก็คือปากีสถานและฟิจิครับเมื่อวิกฤตการณ์สภาพอากาศสุดขั้วที่กำลังเกิดขึ้นอย่างรุนแรงกำลังส่งผลสั่นสะเทือนต่ออนาคตวงการกีฬาโลกอย่างโอลิมปิกที่อาจทำให้ประเทศที่เข้าร่วมหายไปจากมหกรรมกีฬาของมวลมนุษยชาติถึง 20% จากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะครับ คนจะล้มตายและประเทศล่มสลายเหรอครับคำตอบคืออาจจะไม่เลวร้ายและมองอย่างซีเรียสขนาดนั้นเพราะว่าผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศได้เกิดขึ้นกับชีวิตประจำวันของเราทุกวันครับจึงส่งผลกระทบต่อเนื่องแบบที่เราอาจจะไม่รู้ตัวครับอย่างที่เคนยาเป็นแหล่งผลิตนักวิ่งระยะไกลและนักวิ่งมาราธอนชั้นนำของโลกเลยนะครับสมาคมกรีฑาแห่งชาติถึงกับออกมาเตือนว่าภาวะโลกร้อนกำลังคุกคามอนาคตของกีฬาในเคนยาอย่างหนักเพราะว่าความร้อนได้ทำให้นักกีฬานั้นต้องปรับเปลี่ยนเวลาฝึกซ้อมเป็นช่วงเช้าตรู่หรือไม่ก็พลบค่ำครับเพื่อหลีกเลี่ยงอากาศร้อนจัดตอนกลางวันที่บางครั้งอุณหภูมิสูงถึง 40 องศานักวิชาการจากมหาวิทยาลัยเคนยัตตาก็ศึกษาพบเช่นกันว่าภาวะแห้งแล้งและขาดน้ำอันเนื่องมาจากโลกร้อนนั้นอาจนำไปสู่อุบัติเหตุและการบาดเจ็บของนักกรีฑาเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากว่าทางวิ่งที่เคยเป็นดินเหนียวนุ่มกลายสภาพเป็นพื้นผิวที่แข็งกระด้างส่งผลกระทบต่อหัวเข่าและสะโพกได้ครับนายกสมาคมกรีฑาเคนยาจึงแสดงความกังวลว่าหากปัญหาเหล่านี้ทวีความรุนแรงมากขึ้นอาจทำให้ขาดแคลนนักกรีฑารุ่นใหม่เพราะว่าในยามขาดน้ำและอาหารนั้นเด็กๆจะไม่มีพละกำลังเพียงพอสำหรับการออกกำลังกายครับนอกจากนี้หากคุณภาพอากาศแย่ลงจากฝุ่นควันและการตัดไม้ทำลายป่านักกรีฑาก็อาจจะไม่สามารถฝึกซ้อมได้ขณะที่ปากีสถานนั้นภัยพิบัติจากสภาพอากาศสุดขั้วเกิดกับกีฬาฟุตบอลครับหลังมีพายุมรสุมและน้ำท่วมใหญ่ที่สุดในรอบ 30 ปีเมื่อปี 2565 ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตนับพันคนและสร้างความเสียหายมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์เลยครับสโมสรฟุตบอลในจังหวัดสินต้องปิดกิจการฟื้นฟูสนามและบริเวณโดยรอบนานนับเดือนเลยนะครับและพอเมื่อจะเริ่มกลับมาซ้อมได้อีกครั้งก็ต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมายที่นอกจากปัญหาการซ่อมแซมสนามแล้วสมาชิกสโมสรส่วนใหญ่ก็ต้องเผชิญกับความเครียดและผลกระทบทางจิตใจจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น สำหรับที่ประเทศฟิจินั้นชายหาดที่สวยงามและเคยเป็นสถานที่สำคัญสำหรับเยาวชนในการเล่นและการฝึกซ้อมรักบี้กีฬาประจำชาติก็โดนคุกคามจากระดับน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้นและการกัดเซาะชายฝั่งจากภาวะโลกร้อนด้วยนะครับนักรักบี้คนสำคัญของประเทศถึงกับบอกว่าการสูญเสียชายหาดอาจปิดโอกาสของเด็กรุ่นใหม่ที่จะได้สัมผัสและเติบโตกับกีฬารักบี้อันเป็นวัฒนธรรมประจำชาติตั้งแต่วัยเยาว์ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เห็นได้ชัดเจนในหลายพื้นที่ทั่วโลกนี้ทำให้นางจูลี ดัฟฟุตผู้จัดการฝ่ายความยั่งยืนของคณะกรรมการโอลิมปิกสากลเตือนในการประชุมสุดยอดด้านกีฬาเมื่อเดือนตุลาคม 2565 ว่าหากไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ภายในปี 2573 นั้นโลกอาจต้องสูญเสียประเทศสมาชิกโอลิมปิกไปถึง 20% หรือประมาณ 40 ประเทศเลยครับจากผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศในระดับรุนแรงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจึงไม่เป็นเพียงภัยคุกคามต่อการแข่งขันกีฬาในระดับนานาชาติเท่านั้นแต่ยังทำให้โลกเสียโอกาสที่จะได้พบดาวดวงใหม่แห่งวงการกีฬาที่มีพรสวรรค์ในหลายประเทศหากปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศยังดำเนินต่อไปครับ ผมยังคงชี้ให้ผู้ชมเห็นถึงความหลากหลายของข้อมูลที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อความมั่นคงของชีวิตเราในทุกๆด้านจากปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอันเนื่องมาจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ เพื่อย้ำให้มนุษย์เราต้องปรับวิถีชีวิตใหม่และผนึกกำลังกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อเป็นเครือข่าย Go Green กับททบ5เพื่อกอบกู้โลกใบนี้เราถึงจะรอดไปด้วยกันนะครับ และสำหรับช่วงของการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้เราจะมาตรวจสอบสถานการณ์ที่ไทยเราเองก็ไม่รอดพ้นผลกระทบจากภาวะโลกร้อนจากปัญหาการเพิ่มขึ้นของแมลงโดยเฉพาะยุงสัตว์ที่สามารถฆ่าชีวิตเราได้ง่ายๆเลยครับหากไม่เรียนรู้ไปกับสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้กับนักกีฏวิทยากองโรคติดต่อนำโดยแมลงกรมควบคุมโรคคุณปิติมงคลางกูลครับสวัสดีครับคุณปิติครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาฉายภาพอะไรให้คุณผู้ชมทางบ้านทราบครับเกี่ยวกับยุง
คือปีนี้เราจะมีโรคเด่นคือโรคไข้เลือดออก
ครับ
นะครับ ก็เราคงจะมาพูดเรื่อง มันมีผลกระทบอะไรกับ โรคภัยไข้เจ็บหรือยุงนะครับ
ครับคือการศึกษาตอนนี้เราพบแล้วนะครับว่าโลกร้อนกับยุงมันเกี่ยวกัน
เกี่ยวครับ
อันตรายไหมครับ
อันตรายครับ เพราะว่ามันส่งเสริมให้ ยุงมากขึ้นนะครับ
งั้นเรื่องนี้น่าสนใจอย่างยิ่งเดี๋ยวเราจะมาติดตามกับ360องศา Go Green ในช่วงต่อไปครับ